ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ตำนานและประวัติความเป็นมาที่หลายคนยังไม่รู้ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ตำนานและประวัติความเป็นมา ถ้าให้พูดถึงเครื่องรางของขลังรูปสัตว์ต่างๆ สิ่งที่ผู้คนมักนึกถึงเป็นอันดับแรกๆ ก็จะต้องนึกถึงเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปาน เพราะเป็นเครื่องรางยอดนิยม แกะจากเขี้ยวของเสือโคร่ง ปลุกเสกโดยใช้คาถาหัวใจเสือโคร่ง แล้วทุกคนอยากทราบไหมครับว่า ที่มาของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน วัดมงคลโคทาวาส สมุทรปราการ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย จังหวัดสมุทรปราการ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันคือ เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปาน วัดคลองด่านอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ตามประวัตินั้นว่ามีการสร้างให้ผู้ที่ศรัทธานำไปบูชาด้วยกันสองวัดคือ วัดกลางและวัดบางเฮียในปัจจุบัน โดยในช่วงแรกที่หลวงพ่อปานยังจำพรรษาที่วัดกลาง ท่านยังมีสุขภาพที่แข็งแรงและนิยมออกธุดงค์ หลวงพ่อปานก็ได้มีการนำเอาเขี้ยวเสือมาแกะเป็นรูปเสือ แล้วหลวงพ่อปานก็เสกให้กับเหล่าลูกศิษย์ในสมัยก่อนเขี้ยวเสือยังไม่ค่อยสวยงามเหมือนกับปัจจุบัน และมีรูปแบบที่หลากหลายกว่าปัจจุบันมากๆ ซึ่งบางตนมีจานและบางตนก็ไม่มี จานคืออะไร จานคือการเขียนหรือจานให้เป็นรอยลึกที่เป็นตัวอักษรเป็นภาพต้นบน แผ่นศิลาโลหะหรือดินเป็นต้น ต่อมาเมื่อหลวงพ่อปานย้ายมาจำพรรษาที่วัดบางเฮีย เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงได้มีการแกะสลักเสือ กันที่เป็นนิยม มีทั้งแบบทั้งอ้าปากและหุบปาก โดยสังเกตที่ตาจะเป็นตาลูกเต๋า เอกลักษณ์ของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เหมือนกับที่อื่นนั่นก็คือเขี้ยวเสือของท่านจะมีหน้าแมว หน้าหนู ตาลูกเต๋ายักษ์ ยันกอยา เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน นับว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยม ใครเป็นสายมูถือว่าต้องมีติดตัวเลย เสือของท่านจะมีลักษณะนั่งชันเข่า มีทั้งหุบปากและอ้าปาก เสือจะมีรูปร่างอ้วน พุงยุ่ย ขาคู่หน้าอวบใหญ่ มีทั้งแบบสามเล็บและสี่เล็บ จิกลงบนพื้น ดวงตาเป็นแบบตาลูกเต๋า ตำนานของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ เขี้ยวเสือนี้ที่ทุกคนรู้จักกัน ได้มีตำนานเล่าขานกันต่อๆกันว่า หลวงพ่อปานใช้ช่างแกะสลักเขี้ยวเสือถึงห้าคน คือเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานจึงมีรูปร่าง ลักษณะที่ไม่เหมือนกัน เสือเขี้ยวตาลูกเต๋ายานกอย่า หน้าเหมือนแมว หูเหมือนหนู คือเอกลักษณ์มีทั้งแบบเขี้ยวซีก และเต็มเขี้ยว ในยุคแรกเป็นเสือเขี้ยวซีกทั้งสิ้น และมีเสือตัวเล็ก ที่แกะจากปลายเขี้ยวเรียกว่า เสือสาริกา ซึ่งในสมัยนั้นนิยมเลี้ยงไว้ในตลาดสีผึ้งทาปาก และมีตำนานต่างๆ ของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานหลายตำนานเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ